สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางบริษัท PC Gallery นะครับ จะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง Power Supply นะครับ เข้ากับตัวเคสของ Tango นะครับ รุ่น TGC H1-400 นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาติดตั้ง Power Supply สอง ชนิดนะครับ ที่เป็นขนาด Flex หนึ่ง ยู นะครับ ในวันนี้เราก็จะเอา Power ของ Compuware นะครับ โมเดลรุ่น ซี พี เอส สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สาม เอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด Flex หนึ่ง ยู นะครับ นำมาติดตั้งลงในเคสให้ดูกันนะครับ และอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นขนาด หนึ่ง ยู ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของทาง Compuware นะครับ เป็นโมเดล ซี พี เอส ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้นะครับขนาดทั้งสองรุ่นนะครับ ทางด้านล่างนี้ก็จะเป็นขนาดของ Flex หนึ่ง ยู นะครับ ส่วนทางด้านบนก็เป็น หนึ่ง ยู นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเคสกันบ้างนะครับ เคสที่เรานำมาทดสอบให้นะครับ ติดตั้งก็เป็นเคส หนึ่ง ยู ของทาง Tango นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราทำการเปิดฝาออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นอุปกรณ์ทางด้านใน ในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นสกรูน็อตต่างๆนะครับสำหรับการติดตั้ง power supply ก็จะมีมาให้นะครับ ถุงนี้นะครับว่าสำหรับการติดตั้งในส่วนของตัว power supply นะครับ และเรายังสามารถใช้ถุงนี้นะครับ ที่เขาให้มานะครับ ติดตั้งได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมี power supply แบบขนาด Flex หนึ่ง ยู นะครับ และสำหรับหนึ่งตัวตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริม ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าซื้อเคสพร้อมกับ power นะครับ ทางร้านก็จะมีมาให้พร้อมเลยนะครับสำหรับการติดตั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดไซส์ที่เอาไว้ติดตั้งสำหรับเคส หนึ่ง ยู นะครับ เราต้องทำการติดตั้งตัวนี้เข้ากับตัว power supply ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใช้น็อตตัวที่เขาให้มาเนี่ยครับในถุง ตัวนี้จะเป็นหัวตัวเล็กๆนะครับ เขาจะมีน็อตหัวสองแบบ ตัวหัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ สังเกตตรงนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เขาจะเล็กกว่า ให้นำมายึด เข้ากับตัว power นะครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งการติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเข้ามาติดตั้งไว้กับตัว Case นะครับ โดยเราจะสังเกตนะครับว่าในส่วนของตัวการยึดน็อตนะครับของ body case นะครับเข้ากับตัวฐานของ power นะครับเขาจะมีตำแหน่งสองข้างตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะใช้น็อตที่เป็นน็อตเกลียวหยาบนะครับ หัวใหญ่นะครับผมอันนี้จะเป็นหัวแบบมีปีก นี่ครับ ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็จะเสร็จสิ้นนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เป็นหน้าตาสำหรับการติดตั้งนะครับ ขนาด หนึ่ง ยู นะครับ เมื่อเราทำการปิดฝาลงไปแล้วนะครับ power supply ก็จะถูกกดเอาไว้นะครับ จะพอดีกับตัวของตัว Case นะครับ ครับต่อมาก็เดี๋ยวไปดูที่การติดตั้ง power supply ไซส์ขนาดที่เป็น หนึ่ง ยู กันบ้างครับ ต่อมานะครับในการติดตั้ง power supply ขนาด หนึ่ง ยู นะครับ เข้ากับ Case H หนึ่ง สี่ร้อย นะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ยากครับผม ตัวนี้ก็สามารถวางลงได้เลยนะครับ และในส่วนของการยึดนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตำแหน่งก็จะตรงกันนะครับ เพราะว่าเป็นไซส์มาตรฐาน form factor ขนาด หนึ่ง ยู นะครับ นี้เราก็ยึดได้เลยครับผม ใช้น็อตที่เขาให้มาของตัวยึด power supply นะครับ สองตัวอย่างนี้ครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ power supply นะครับ ติดตั้งลงไว้ใน Case เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับ ก็สามารถรับชมได้ที่เว็บไซต์ของทาง PCGallery นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ซี แกลเลอรี่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ